เวลาน้องจะทิ้งดอก เขาจะทิ้งตัวแบบนี้ แล้วก็จะไม่บานนะคะ เดี๋ยวลองปล่อยดูซิ ช่วงบ่ายค่อยมาตัด ว่าเขาจะบานไหม เขาจะทิ้งดอกแล้วเขาจะไม่บานนะ เดี๋ยวค่อยตัดแล้วกันค่ะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ เห็นจนถึงก้นอ่าง พอไม่มีปลามากวนให้ขุ่นแล้วก็ แสงแดดส่องถึงก้นอ่างเลย อันนี้เป็น กากกาแฟนะคะ ที่ลูกชายชง กาแฟกินทุกเช้าแล้วก็ เอาเคาะ ใส่ถุงไว้ให้เรา เราก็เอามาใช้ในสวน โดยการโรยรอบๆกระถางต้นไม้นะคะ จะไม่มีหอยทาก ไม่มีแมลงที่ จะมา รบกวนต้นไม้ค่ะ ในสวนนี้ไม่มีหอยทากมานานแล้วนะคะเนี่ยหลายเดือนแล้ว โดยการใช้ผงกาแฟนี่แหละค่ะ กากกาแฟ โรยได้เลยค่ะ โรยกับพื้น โรยไปเลย เวลาฝนลงฝนมาแล้ว จะเป็นช่วงที่ หอยทาก โรยไปได้เลย หอยทากจะมาช่วงหน้าฝน โรยไปได้ทั่วๆเลยค่ะ ในกระถางต้นไม้ก็โรยได้ เทเลย เทลงไปตามกระถางตามพื้น เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเวลาลูกกินกาแฟอีกเราก็มาโรยอีก กากกาแฟที่ชงแล้วนะคะ ลองไปขอตามร้านกาแฟมาก็ได้ค่ะ บางทีเขาก็ไปทิ้งเฉยๆ ถ้าเขาไม่รู้ประโยชน์ นี่ค่ะ กลิ่นกาแฟฟุ้งเลย กลิ่นเขาจะหอมฉุนๆ โรยไว้รอบกระถางเลย แล้วก็โรยไปในกระถางด้วย โรยไปเลยค่ะ โรยไปตามในกระถางด้วย บางทีก็ ใบแหว่งๆก็ ไปโทษหนอนแมลงผีเสื้อไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นน้องหอยทากนี่แหละ แต่ในสวนไม่เห็นมานานหลายเดือนแล้ว เพราะใช้กากกาแฟ ถ้าเราเห็นเมื่อไหร่ เราไล่อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราก็ต้องหยิบ ตัวหอยทากทิ้งไปด้วย นะคะ ต้นไม้เราจะได้สวยงาม วันนี้ก็มาชื่นชมฮกหลงกะละมังนี้ ดูสิ ชมพูชมพูเห็นแล้วชื่นใจมาก กำลังแตกกอค่ะ เป็นต้นที่แยกมาใหม่จากต้นแม่ โอ้แม่คุณ เราจะปล่อยให้เป็นพุ่ม ยอดใหม่ก็เป็นชมพูชมพูมาเป็นแถวเลยค่ะ ฮกหลง แต่เราไม่รู้ว่าเขามีชื่ออื่นอะไรอีกไหมแต่ละต้น สรุปดอกนี้ต้องตัดละ น้องไม่บานละ ดอกตูมบานแทนไปแล้ว ตัดเลยนะ ตัดเลยนะ เล็งดีๆเดี๋ยวโดนดอกตูม นะมีดอกตูมเนี่ย ต้องเล็งดีๆ มีดอกตูมอยู่ตรงนี้ ตัดทิ้ง เห็นไหม ดอกตูม ดอกตูมแล้วก็ใบใหม่ แตกมาเต็มเลยเห็นไหม ดอกตูมใบใหม่ ดอกตูมใบใหม่ๆม้วนมาเต็มเลย สวัสดียามเที่ยง เที่ยงครึ่งละตอนนี้
น้ำโขง ไหลหลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแม่นเขตขัน ฟังอายเว้าฮักสาวเวียงจันทน์ไอเอ๋ยเจ้านั้นรักมันจริงจัง น้องยังคอยหวังอายกลับเวียงทอง อายอย่าลืมสาวเล่าเวียงจันทน์แม่น้ำโขงขวางกันบ่สำคัญจักกะน้อย คนสวยน้องนี่เอ๋ยคนงามน้องนี่เอ๋ย อย่าหลง คำชายจะหลอกลวงให้สาวลาวอกตรอม ดอกไม้บ้านป่าอายคว้ามาดอมหมดสิ้นกลิ่นหอม จะพาแนมนายเพื่อพ่อหนุ่มไทยหักน้องบ่จริง อายอย่าลืมสาวเล่าเวียงจันทน์แม่น้ำโขงขวางกันบ่สำคัญจักกะน้อย คนสวยน้องนี่เอ๋ยคนงามน้องนี่เอ๋ย น้ำโขง ไหลเอื่อยไหลลงไปเรื่อยบอกกลับคืนหวน น้องยังนึกหวั่นใจอ้ายเรรวนว่าดอกลำดวนเจ้าหวนคืนมา อย่าไกลลับลาเหมือนลำน้ำโขง อายอย่าลืมสาวเล่าเวียงจันทน์แม่น้ำโขงขวางกันบ่สำคัญจักกะน้อย คนสวยน้องนี่เอ๋ยคนงามน้องนี่เอ๋ย